สวัสดีครับพี่น้อง ออกมาหาต่อนกครับ มื้อนี้แดดแต่เช้าครับ มีตัวอยู่ครับ เนี่ยห้องอยู่โพนคอยนี่ เอาลำโพงวางไว้คันแท่นะครับ สิเขาบ่เขา ห้องหลายตัวอยู่ พุ่นอันนี้ก็ห้องอยู่พุ่น พูนแกให้หน้าพุ่นก็ห้องอยู่ครับ แต่รอชมครับพี่น้อง สิหมานบ่ ยิงนกจักสิอยู่บ่อยู่พี่น้อง ยิงอยู่กลางให้หน้านั่นไหม บินมาบ่ขึ้นหาลำโพงเลย ย่างอยู่ทางนอกพี่ครับ อยู่บ่น้อ มันละหกครับ เดี๋ยวหาตัวก่อนครับ มันสิอยู่บ่ โอ้ หาโดนเติบแล้วพี่น้องบ่เห็น เห็นฮอยเลือดมานี่ครับ โอ้เห็นแต่ฮอยเลือดไหม น้ำเลาะหาใส่ก็บ่เห็น ยิ่งถือกอยู่ ยิ่งบ่อยู่ จักไปใส่ หาจนเมื่อยล่ะ โอ้ยแดดก็แดด แดดออกแล้วพี่น้อง มาแถวนี่ครับ เลือดมาหอดแถวนี่ หาบ่เห็นเว้ย โอ้ย ไปไกลแล้วบ่ ฮะบ่เห็นก็บ่เห็น ฮ้อน คือสิ พาพี่น้อง กลับแล้วครับแดดฮ้อนแล้ว พ้อกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ ติดตามรับชม พูน ยิ่งอยู่พุ่นครับ หุ่นเอาไว้กันแท้มาอีก เห็นเลือดกองอยู่นี่ก็ประมาณ สี่สิบเมตร มาไกลครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ คันหาพ้อจังสิ ให้พี่น้องได้ชมนำ คันหาบ่พ้อก็ เอาไว้ซ้ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าซะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ